ก่อนที่จักรวรรดิฉินจะรวมแผ่นดินจีน คือยุคแห่งเลือดและกลยุทธ์ ยุคที่แม่ทัพ ยิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์ บางคนไร้พ่าย แต่ถูกประหาร บางคนสุขุม แต่ถูกลอบสังหาร บางคนคือผีในสนามรบ และบางคนคือเทพสงครามผู้เยือกเย็น นี่คือเรื่องราวของเขาเหล่านั้น ไป๋ฉี่ แม่ทัพผีแห่งฉินไป๋ฉี่ เป็นแม่ทัพแห่งรัฐฉิน มีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตศักราช ไม่มีข้อมูลวันเกิดแน่ชัด แต่ชื่อของเขาถูกจารึกไว้ในทุกสนามรบที่เต็มไปด้วยเลือด เขาชนะสงครามมากกว่า 70 ครั้ง ฆ่าศัตรูรวมกันมากกว่าล้านชีวิต เป็นผู้นำในการรบที่สำคัญ เช่น สงครามอี้เฉอ สังหารทหารรัฐเว่ยและฮั่นร่วมแสน สงครามอิงตู ทำลายเมืองหลวงรัฐฉู่ สงครามฉางผิง ไป๋ฉี่ ได้ใช้กลยุทธ์จนสามารถปิดล้อมกองทัพเจ้าได้ในสมรภูมิฉางผิง แม่ทัพแคว้นเจ้าถูกสังหารระหว่างพยายามนำกองทหารฝ่าวงล้อม ทำให้ทหารแคว้นเจ้าที่เหลือยอมจำนนทั้งกองทัพ ไป๋ฉี่ได้สั่งให้สังหารทหารแคว้นเจ้าที่ยอมจำนนเกือบทั้งหมด ด้วยการฝังทั้งเป็นรวม 400,000 นาย ทำให้ชื่อเสียงของเขาเป็นที่น่าสะพรึงกลัวไปทั่วทุกแคว้น เป็นที่มาของคำว่าแม่ทัพผีแห่งฉิน ไป๋ฉี่เก่งกลยุทธ์ การใช้กำลังโจมตีตรงจุดอ่อนแบบเจาะทะลวง การวางแผนระยะยาว เช่น หลอกล่อศัตรูให้อ่อนล้าก่อนจู่โจม และรบแบบตัดสินผลเด็ดขาด ไม่ยืดเยื้อ สุดท้าย แม้ไร้พ่าย แต่กลับถูกราชสำนักฉินหวาดระแวง ในยุคฉินจ้าเซี่ยงหวาง เขาถูกใส่ร้ายจากขันทีจิงเจี้ยน ถูกปลดออกจากตำแหน่งและสั่งให้ฆ่าตัวตาย เขาตายในสภาพที่ไม่มีศพ ไม่มีเกียรติ ไม่มีแม้แต่หลุมศพให้รำลึก แต่ชื่อของเขายังสยบได้ทั้งยุค เหลียนผอ ขุนศึกไร้พ่ายแห่งรัฐจ้าว เหลียนผอ แม่ทัพแห่งรัฐจ้าว เกิดช่วงต้นศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตศักราช เชี่ยวชาญกลศึก บู๊กล้าหาญมีบารมี เป็นแม่ทัพผู้ยืนหยัดดังภูผา ศัตรูต้องยำเกรงแม้เพียงนาม เหลียนผอ ยกทัพตีรัฐฉินจนต้องล่าถอยหลายครั้ง ป้องกันรัฐจ้าวจากศึกซ้ำซ้อนได้สำเร็จ ร่วมมือกับหลินเซียงหรู นักการทูตแห่งจ้าว เป็นเรื่องราวในตำนานของขุนศึกกับนักปราชญ์ที่แสดงให้เห็นว่าเหลียนผอรู้จักถอยเพื่อรวมพลัง และรู้จักนับถือคนที่ควรนับถือ หลังหายนะจากสงครามฉางผิง รัฐจ้าวอยู่ในสภาวะใกล้ล่มสลาย เมืองหลวงหานตานถูกรุกคืบโดยกองทัพฉิน เหลียนผอ แม่ทัพอาวุโสผู้มีประสบการณ์ยาวนาน ได้รับมอบหมายให้กลับมานำทัพรับมือภัยครั้งนี้ เขาเลือกใช้กลยุทธ์ตั้งรับอย่างรัดกุม ไม่ออกตีโต้ แม้ถูกกดดันจากฝ่ายในและเสียงวิจารณ์ เขามุ่งมั่นยื้อเวลา รักษาเมืองเอาไว้ แม้สุดท้ายจะถูกปลดจากตำแหน่งเพราะข้อกล่าวหาขลาดเขลาจากกลุ่มอิทธิพลในราชสำนัก แต่การต้านทานเบื้องต้นของเขา กลับกลายเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้รัฐจ้าวมีเวลาฟื้นกำลัง และเปิดทางให้รัฐฉู่และรัฐเว่ยเข้ามาสนับสนุน จนกองทัพฉินจำต้องถอยในท้ายที่สุด เหลียนผอเก่งในการใช้กลยุทธ์เน้นรบเชิงจิตวิทยาและปะทะโดยตรงอย่างหนักแน่น การตั้งรับแข็งแรง แต่พร้อมสวนกลับทันทีเมื่อศัตรูอ่อนแรง และการใช้เกียรติแม่ทัพกดขวัญศัตรูเมื่อแก่ตัว บารมีของเขาถูกมองเป็นภัย ถูกปลดจากตำแหน่งหลายครั้ง ย้ายไปรับราชการที่รัฐเว่ยและฉู่ บั้นปลายชีวิตอยากกลับมารับใช้รัฐจ้าว แต่ไม่ทัน เขาจากไป ในฐานะขุนพลผู้ไม่เคยแพ้ในสนามรบ แต่กลับพ่ายในเกมของการเมือง หลี่มู่ ปราการเหล็กแห่งรัฐจ้าว หลี่มู่ แม่ทัพแห่งรัฐจ้าว มีชีวิตในช่วงปลายยุคจ้านกว๋อ เป็นนักรบที่สุขุม เงียบขรึม และรอบคอบที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์จีน วีรกรรมที่โด่งดังที่สุดของหลี่มู่ คือการป้องกันชายแดนรัฐจ้าวจากการรุกรานของชนเผ่าซงหนูทางตอนเหนือ เขาใช้กลยุทธ์ ถอยหลอกล่อให้ลึก ตลบหลัง โดยแสร้งทำเป็นหวาดกลัวไม่ตอบโต้การรุกรานเล็กน้อยนานนับปีจนศัตรูประมาท จากนั้นจึงลวงให้เข้ามาลึกในแดนจ้าวก่อนโอบล้อมและโจมตีด้วยกองทัพหลัก ทำลายกองกำลังซงหนูกว่าแสนคน นับเป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ที่สร้างชื่อให้หลี่มู่ในฐานะแม่ทัพผู้สุขุม รอบคอบและมีวิสัยทัศน์ระยะยาว เป็นหนึ่งในแม่ทัพไม่กี่คนในยุคนั้นที่สามารถสยบภัยจากชายแดนเหนือได้อย่างเด็ดขาด ในภายหลังได้รับคำสั่งป้องกันการรุกรานจากรัฐฉิน แม้ฉินจะส่งแม่ทัพมือดีหลายคน แต่หลี่มู่ก็ไม่เคยพ่าย ได้ชื่อว่าเป็นปราการเหล็กแห่งรัฐจ้าว จนรัฐฉินถึงขั้นใช้กลอุบายทางการเมืองปลดเขาออก เขาถนัดใช้กลยุทธ์ นิ่งเหมือนหิน กล้าราวฟ้าฟาด คือไม่โต้ตอบจนกว่าจะได้เปรียบ ใช้ยุทธวิธีกำแพงมนุษย์ และการตั้งค่ายแบบลึก สุดท้าย ฉินรู้ดีว่าไม่มีทางชนะหลี่มู่ในสนามรบ จึงใช้แผนลอบบ่อนทำลายภายใน ใส่ร้ายว่าหลี่มู่คิดกบฏ ในที่สุด หลี่มู่ถูกปลด และถูกประหาร หลังจากนั้นไม่นาน รัฐจ้าวก็ล่มสลาย หวังเจี้ยน เทพสงครามแห่งรัฐฉิน หวังเจี้ยน แม่ทัพเอกของรัฐฉิน มีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุคจ้านกว๋อ เป็นแม่ทัพที่สุขุม เยือกเย็น และวางกลยุทธ์อย่างรอบด้านไม่โอ้อวด เขาเป็นแม่ทัพคนสำคัญของรัฐฉินในช่วงปลายยุคจ้านกว๋อ เขาโด่งดังที่สุดจากการบัญชาการกองทัพฉินกว่า 600,000 นาย บุกตีรัฐฉู่ ซึ่งเป็นรัฐใหญ่สุดท้ายที่ยังไม่ยอมจำนน การศึกครั้งนั้นใช้เวลานานและซับซ้อน แต่หวังเจี้ยนค่อยๆ รุกคืบอย่างระมัดระวัง จนสามารถตีเมืองหลวงของฉู่ และบังคับให้อ๋องฉู่ยอมแพ้ได้ในปี 223 ก่อนคริสตกาล ความเฉียบคมของเขาไม่เพียงอยู่ที่กลยุทธ์ทางทหารเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการวางตัวในสนามการเมืองด้วย ก่อนออกรบ เขาแสร้งทำเป็นคนโลภ เรียกร้องทรัพย์สินจำนวนมากจากฉินอ๋องเพื่อให้ลดความระแวง ไม่มองว่าเขาเป็นภัยต่อบัลลังก์ กลยุทธ์เชิงจิตวิทยานี้ทำให้เขารอดพ้นชะตาแบบเดียวกับแม่ทัพใหญ่คนก่อนหน้า และกลายเป็นเทพสงครามผู้ปิดฉากยุคแห่งดาบและเลือดอย่างแท้จริง หวังเจี้ยนถนัดใช้กลยุทธ์รบแบบเงียบ ไม่เผยไพ่เร็วรักษากำลังไว้ใช้จังหวะเดียวเด็ดขาด ยอมรอแม้หลายปี หากชัยชนะจะยั่งยืน สุดท้ายหวังเจี้ยนไม่ได้ถูกฆ่า ไม่ได้ถูกลอบสังหาร เขาขอเกษียณและกลับบ้านอย่างสงบ เขาใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างเรียบง่าย จนเสียชีวิตด้วยความเคารพจากราชสำนัก นับเป็นแม่ทัพผู้มีชัยในทุกสมรภูมิ ไม่เว้นแม้แต่ในเกมการเมือง นี่คือ สี่แม่ทัพ สี่ทางแห่งยุทธศาสตร์ หนึ่งคือผี ที่ศัตรูยังพรั่นแม้ยามไร้วิญญาณ หนึ่งคือพญาเสือ ที่ยังยืนหยัดแม้แก่ชรา หนึ่งคือกำแพง ที่ศัตรูต้องใช้กลอุบายจึงล้มได้ และหนึ่งคือเทพ ที่เยือกเย็นจนกลายเป็นอมตะในสงคราม นี่คือสี่ตำนาน ผู้เขียนหน้าประวัติศาสตร์ ก่อนแผ่นดินจะรวมเป็นหนึ่ง หากคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์จีนโบราณ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่